สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับนี่ก็เป็นขี้ธูปนะครับที่ ใช้จากการจุดไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะนำขี้ธูปเนี่ยไปทิ้งนะครับผมแต่ว่าขี้ธูปเนี่ยความจริงแล้วมันก็ยังสามารถนำมาทำประโยชน์อะไรอีกได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับประโยชน์ของขี้ธูปนะครับผมก็จะใช้ขี้ธูปเนี่ยมาทำความสะอาดเนี่ยนะครับนี่เป็นอ่างล้างหน้ามันสกปรกแล้วครับก็ใช้ขี้ธูปเนี่ยนะครับมาโรยรอบๆอ่างล้างหน้านะครับเพราะว่าขี้ธูปเนี่ยมันเป็นด่างนะครับซึ่งมันจะมีคุณสมบัติในการช่วยชะล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เทไปเลยครับผม เทไปให้ทั่วเลยนะครับแล้วเราก็ ทิ้งไว้ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เราเทให้ทั่วเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาทำการขัดกันนะครับ เราก็ใช้สกอตไบรท์นะครับทำการขัดตามปกตินะครับผม ขัดตามปกติเลย
เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำล้างให้สะอาดนะครับผม นี่เลยนะครับผม ล้างแล้วก็ สะอาดนะครับนี่ก็เป็นประโยชน์ของขี้ธูปที่ทำความสะอาดอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ ยังมีอีกนะครับผม ผมจะใช้ขี้ธูปในการทำความสะอาดนี่นะครับขันน้ำเนี่ยมันจะขึ้นคราบเหมือนพวก คราบหินปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เราจะใช้ขี้ธูปนะครับผมมา ทำความสะอาด ขันใบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้น้ำ ทำให้เปียกนิดหนึ่งแล้วก็เทไปเลยครับผม เทไปแล้วเราก็ ทิ้งไว้ สักพักหนึ่งนะครับผม เมื่อได้เวลาแล้วก็มา ขัดตามปกตินะครับผม นะมันก็จะทำให้ ชำระพวกสิ่งสกปรกเนี่ยออกได้ ดีพอสมควรเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ขัดไป นะครับแล้วก็เปิดน้ำล้าง ตามปกติครับผม นี่เลยครับผม สะอาดใหม่เอี่ยมเลยนะครับไปวับเลยนะครับผมนี่ การใช้ขี้ธูปมา ทำความสะอาดนะครับในสมัยก่อนนะครับก็ใช้พวก ขี้เถ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับเป็นด่างเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ประโยชน์จากขี้ธูปแทนที่จะเอาไปทิ้งก็มาทำความสะอาดได้โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ